โยมพ่อโยมแม่ปู่ย่าตายาย ที่เป็นห่วงลูกหลาน ก็ขอให้ถือคติว่า ส่งลูกหลานมาซนอยู่ในกำแพงวัด ดีกว่าปล่อยลูกหลานซนอยู่นอกกำแพงวัด ซนอยู่ในกำแพงวัดเนี่ยยังไงหลวงปู่หลวงพ่อพระอาจารย์ท่านเมตตาอยู่แล้ว ให้สวดมนต์บ้างนั่งสมาธิบ้างเล่นบ้างฟังธรรมบ้าง อยู่ในโหมดที่ฝึกสมาธิรักษาศีลส่งเสริมให้เต็มที่เพราะว่า1ปีนั้นน่ะ มี12เดือน ขอแค่1เดือนเนี่ยส่งลูกหลานของท่านเนี่ย มาอยู่ในพระศาสนาเถิดประเสริฐนัก สามเณร ที่บวชตั้งแต่เยาว์วัย ได้อะไร การที่เราจะทำคนคนหนึ่งให้เป็นคนดีเนี่ยจะต้องปลูกฝังตั้งแต่อยู่ในครรภ์ตั้งแต่3ขวบ5ขวบ 7-8 ขวบหรือขณะที่เป็นเด็กประถมนี่แหละ ให้ ทุ่มเทปลูกฝังให้ความสำคัญดีที่สุดและการปลูกฝังให้ความสำคัญดีที่สุดอาตมามองว่า ขณะที่เป็นสามเณรนี่แหละ หล่อหลอมด้วยการให้บวชเป็นสามเณรเพื่อวันหน้าเขาจะเป็นลูกหลานที่เป็นคนดี นะฮะอย่าไปให้ทีวีให้มือถือให้เกมเลี้ยงแล้วเราก็ตะบี้ตะบันฝุ่นตลบไปทำงานสุดท้ายเมื่อเขาเป็นเด็กม.ต้นม.ปลายแล้วเรามานั่งเสียใจว่าทำไมเนาะ นะฮะสิ่งที่ควรเสียใจคือเรานี่แหละ พ่อแม่พี่น้องนี่แหละที่เราทำไม่ถูกหลักวิชาในการเลี้ยงดูลูกหลานหน้าที่ของพ่อแม่ พระพุทธองค์ ก็บอกว่าผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่นะข้อที่1ห้ามลูกจากความชั่วข้อที่2ให้ตั้งอยู่ในความดีข้อที่3ให้ศึกษาศิลปะวิทยา ข้อที่4หาเพื่อนคบที่ดีให้ ข้อที่5เมื่อถึงคราว จะบริหารธุรกิจการงานก็มอบธุรกิจการงาน หรือทรัพย์มรดกให้ ในข้อที่1เนี่ยคำว่าห้ามลูกจากความชั่วเนี่ยอาตมามองว่า เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าเมื่อใครเกิดมาแล้วสามารถที่จะรักษาศีลได้เป็นคนดีได้เนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของการเกิดมาแล้ว เมื่อเราเป็นคนดีเนี่ยเราก็มีความสุขพ่อแม่พี่น้องสังคมก็มีความสุข แต่ทีนี้ในสังคมปัจจุบันเนี่ย การที่เราจะมีเวลา มี ปัญญามีวิธีการในการที่จะหล่อหลอมลูกเรา ให้เป็นคนดีมีศีลมีธรรมนั้นก็ต้องฝากไว้กับภูมิปัญญาของพระพุทธองค์ ซึ่งพระพุทธองค์นั้นก็ให้ราหุลกุมารบวชมาเป็นสามเณรดังนั้นพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครอง ที่อยากให้ลูกหลานเราเนี่ยหลุดจากความชั่ว หลุดจากเกมหลุดจากอบายมุข หลุดจากชีวิตที่เสี่ยงว่าโตขึ้นเนี่ยลูกของเราจะเป็นคนดีไหม ในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องหาพื้นที่ ที่จะให้ลูกหลานเราปลอดภัยฉะนั้นลูกหลานเราจะปลอดภัยที่สุดเป็นคนดีได้ง่ายที่สุด ก็คือต้องออกบวชเป็นสามเณรได้หล่อหลอมตั้งแต่เยาว์วัย เราได้บวช1 เดือนช่วงเมษายนก็ถือว่าเป็นการพัฒนาตัวเองให้มีศีลมีธรรมห่างจากความชั่ว1 เดือนห่างจากบรรยากาศโลกโลกเรื่องเกมเรื่องอบายมุข เรื่องยิงนกตกปลาเรื่องไปเกเรเรื่องทุศีลใน1 เดือนอาตมาก็ถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญที่จะส่งเสริมให้ลูกหลานได้มีพื้นที่ในการฝึกตัวในพระพุทธศาสนา ฉะนั้นลูกหลานของเราเนี่ยถ้าเราไม่รีบชิงช่วงชิงเรียกว่าฉกฉวยช่วงเวลาที่เขายังหล่อหลอมได้ เป็นไม้อ่อนดัดง่ายไม่เอามาพัฒนา ไม่เอามาใส่ศีลสมาธิปัญญาไม่เอามาให้ศึกษาเรื่องนรกเรื่องอบายภูมิเรื่องสวรรค์เรื่องบุญเรื่องบาปเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยถ้าเราไม่รีบทำ เมื่อโตขึ้นเป็นเด็กม.ต้นม.ปลายหรือว่าเป็นเด็กมหาลัยหรือต้องทำงานเนี่ย เรียกว่าวิ่งกันฝุ่นตลบต้องรีบให้ความสำคัญตั้งแต่เยาว์วัย เราบวชในช่วงสั้นๆเช่นบวชสามเณรภาคฤดูร้อนนอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อตนเองคือได้สั่งสมบุญผู้ที่บวชเณรก็ได้อานิสงส์32 กัปตามคัมภีร์โบราณว่าพ่อแม่ก็ได้อานิสงส์ครึ่งหนึ่งก็คือ16 กัปดังกล่าวแล้ว ในส่วนของ พระพุทธศาสนา จะได้ประโยชน์อะไรบ้างสังคมจะได้ประโยชน์อะไรบ้างในการสืบทอดสัทธรรมคำสอนก็ต้องบอกว่าบวช1 เดือน ก็สืบทอดพระพุทธศาสนา1 เดือน ขอให้เราตั้งใจบวชบวชแล้วเป็นสามเณรแท้ตั้งใจประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมตั้งแต่โบราณโบราณมาเนี่ยมีการสืบทอดพระพุทธศาสนาอย่างนี้แหละนะฮะการที่จะบวชตลอดชีวิตได้อันนั้นถือว่าดีมากดีมากๆซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมว่าได้ให้เวลาตัวเองมาศึกษาธรรมะช่วงเวลาสั้นๆ1 เดือน3 เดือนได้ให้โอกาสตัวเองได้มานั่งสมาธิ ได้มาทำใจให้สงบเต็มที่นะฮะก็ถือว่าเป็นคอร์สปฏิบัติธรรมพิเศษสำหรับตัวเองก็แล้วกันพระพุทธศาสนานั้นน่ะ สืบทอดมาได้ โดยเฉพาะในเมืองไทยเนี่ยสืบทอดมาได้ก็เพราะว่าบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยได้เกื้อกูลซึ่งกันและกันท่านทั้งหลายจะเห็นแค่ความสำคัญทางโลก ว่าปิดเทอมแล้วต้องส่งลูกไปเรียนพิเศษปิดเทอมแล้วกลัวลูกลำบากแล้วก็อยู่โลกโลกอย่างนั้นให้ติดเกมติดอบายมุขอะไร อย่างนี้ถือว่าเป็นการทำลายความมั่นคงของวัฒนธรรมพุทธทำลายความมั่นคงของศีลธรรมโดยตรงเลย นะฮะฉะนั้นถ้าเราห่วงวัฒนธรรมไทยกลัวว่าบ้านวัดโรงเรียนมันจะห่างกันไปเรื่อยศีลธรรมมันจะเสื่อมเนี่ย เราต้องส่งเสริมให้ลูกเรามาบวชแล้วก็มาถวายภัตตาหารถวายปานะ แล้วก็ดีที่สุดคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่ก็ มาสวดมนต์นั่งสมาธิศึกษาธรรมะไปด้วยตามวัดวาอารามต่างๆแล้วก็ลูกหลานของเราเนี่ยจะได้ถือโอกาสในการห่างจากเกมห่างจากอบายมุข เรียกว่าพอมาอยู่ในโครงการแล้วเนี่ยรอดปลอดภัยมีชัยชนะในการที่จะเป็นลูกหลานที่ดีอย่างแน่นอนขอเจริญพร
เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย บวชเป็นสามเณร ศึกษาธรรมวินัย ยึดมั่นพระรัตนตรัย ไปสู่ทางนิพพาน